คู่หูนรกแตก แฟนลูกยางญี่ปุ่นยก ซารินะ อัจฉราพร ฟอร์มตบสุดเฉิดฉาย ผลงานเด่นตั้งแต่ต้นฤดูกาลเลยทีเดียวสำหรับ เอ็น อี ซี Red Rocket สโมสรดังแห่งศึกลูกยางหญิงวีลีก สองพันยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ที่ เพียว อัจฉราพรคงยศจอมตบสาวทีมชาติไทยย้ายมาเป็นสมาชิกใหม่ในฤดูกาลนี้ก่อนได้รับรางวัล เอ็ม วี พี หรือรางวัลผู้เล่นทรงคุณค่าตั้งแต่นัดเปิดตัวกันไปเลย โดยผลงานหลังเปิดซีซั่นใหม่มานั้นต้องบอกเลยต้นสังกัดของอัจฉราพรสามารถเก็บชัยชนะได้สองนัดรวดเหนือเดนโซแอริบีและฮิตหาชิริวาเลที่ สามถึงหนึ่ง เซตทั้งสองนัดไล่ตามผู้นำอย่างฮิซามิสึสปริงและเจทีมาเวลัสที่แข่งล่วงหน้าไปก่อนและเก็บชัยได้สี่นัดรวดทั้งคู่ ซึ่งกระแสของแฟนลูกยางชาวญี่ปุ่นตอนนี้ต้องบอกว่าประทับใจในฝีมือของอัจฉราพรเป็นอย่างมากโดยเฉพาะการที่มีตัวท็อปชูโรงประจำทีมซารินะโคกะที่ได้ชื่อว่าเป็นตัวทำคะแนนอันดับหนึ่งของทีมชาติญี่ปุ่นยุคนี้ร่วมทีมด้วยนั้นยิ่งกลายเป็นคู่หูนรกแตกทำให้เกมรุกของ เอ็น อี ซี Red Rocket พร้อมท้าชนทุกทีมในลีกได้เลยทีเดียว สำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของ เอ็น อี ซี Red Rocket มีคิวออกไปเยือน Toyota Auto Body Quincy ในวันที่ สี่ พฤศจิกายนนี้เวลาประเทศไทย สิบนาฬิกา ก็เป็นเกมที่แฟนลูกยางไทยต้องจับตามองเนื่องจากฝ่ายหลังมี เตย หัตถยาบำรุงสุขบล็อกกลางทีมชาติไทยร่วมทีมอยู่ด้วยนั่นเอง